สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบเจอกับยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซอแอนอรดี น้องการ์ฟิวส์ หมอลำใจเกินร้อย สุดปัง ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC เป็นอย่างสูง FC แห่คอมเมนต์รัวๆ พี่น้องจ๋า ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยลาวก็ได้แชร์โพสต์น้องการ์ฟิวส์พี่น้อง น้องการ์ฟิวส์ หมอลำใจเกินร้อย ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจจากแม่ๆ GFC แม่จิตกทม พี่มายมิ้น แม่สินี แม่ครูนก พี่ออน พ่อกิติ แม่พุทธบูชา เครื่องดื่มจากแม่ตุ๊ก รางวัลน้ำใจ กำลังใจหน้าเวทีครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ซั่นพี่น้อง น้องการ์ฟิวส์ก็ปังมากพี่น้อง ดีใจกับน้องพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้องการ์ฟิวส์พี่น้อง นี่แหละความพยายามไม่ต้องหวือหวา ค่อยเป็นค่อยไป มันจะได้อยู่นานๆ หนูต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งดีๆจะเข้ามาเอง เก่งมากจ้า เปิดตัวได้สุดยอดมากลูก เมื่อคืนเพลงโอละหนอฝันเอย พระโอรสทำออกมาได้ดีมากค่ะ เก่งมากค่ะ ลุ้นนำลูกชายคัก ย้านเพิ่นบ่มีเสียง สุดยอดมากจริงๆ พี่น้องจ๋า FC ท่านนี้ก็ว่า เด็กคนนี้ดังปังอนาคตไกลแน่นอน น้องขยันอัปเดตผลงานตัวเอง อัปเดตผลงานวงเป็นประจำสม่ำเสมอ น่ารักที่สุดเลย สคริปต์เมื่อคืนโอเคเลยครับ โอละหนอฝันเอย ร้องสดๆ ครั้งแรกบนเวที เก่งมากครับ สู้ๆ ซั่นพี่น้องจ๋า เมื่อคืนน้องแสดงได้ดีมาก โอละหนอฝันเอย ทำออกมาได้ดีสุดๆ สามเพลงรวดเลิศมากค่ะ ท่านนี้ก็ว่าขอบคุณพ่อบอยและแม่แอน ยินดีด้วยค่ะ เพลงโอละหนอฝันเอย เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมาก รักใจเกินร้อยนะคะ ขอบพระคุณบอสบอยซอแอนนะคะ สำหรับโอกาสที่มอบให้น้องการ์ฟิวส์ และขอบคุณโชว์ของน้องเมื่อคืน เปิดตัวโอละหนอฝันเอยแบบสวยงามพร้อมเมดเล่แบบเต็มๆ หลายเพลง โชว์ดี FC มีความสุขมากค่ะ ซั่นพี่น้องจ้า ดีใจกับน้องพี่น้อง เมื่อคืนสามเพลงรวดคือดีคัก เก่งมากเลยลูก ขอบพระคุณพ่อบอยแม่แอนด้วยนะคะ สำหรับเมดเล่สามเพลงรวดเมื่อคืน พ่อโอรสน้อยการ์ฟิวส์ทำออกมาได้ดีทุกเพลงเลยค่ะ โดยเฉพาะเพลงโอละหนอฝันเอย ร้องใส่ดนตรีสดเพราะมากค่ะ โชว์สวยงามมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้ากะขอเป็นกำลังใจให้น้องการ์ฟิวส์เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้า พร้อมทั้งบอสบอยซอแอน เฮงๆปังๆรวยๆ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย